สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากินข้าวเช้ากัน วันนี้ได้อะไรกินเนาะแม่บ้าน
แกงปลาแขยงไข่ค่ะ ไข่เต็มท้องเลยค่ะ
ปลาแขยงวันนี้ได้ปลาแขยง
แกงใส่หน่อไม้ดองค่ะ
แกงใส่หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองที่ทำเองอะค่ะ
กินในสวนเราเนาะกินในบ้านนะวันนี้ฝนตกตก ทั้งคืนเลยพี่น้องเมื่อคืนตกทั้งคืนเลย
น้ำพริก
อากาศก็ครึ้มๆมากินข้าวด้วยกันเด้อข้าวเช้าด้วยกันอันนี้น้ำพริก น้ำพริกก็จะ ไม่ค่อยข้นเท่าไหร่เนาะ
น้ำพริกเจียว
<laughs> อันนี้ผัด
กินกับหน่อไม้
พริกแกงหมูถั่วฝักยาวตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ ก็ไม่เป็นไรมากินได้อีกเนาะ มันไม่เสีย ดอกกระเจียวต้ม แล้วก็หน่อไม้หน่อไม้ก็หน่อไม้ในสวนนะพี่น้อง มาดูเลย
ไม่ต้องช้อนกลาง
ช้อนกลาง กินกันสองคนไม่เป็นไร ข้าวก็ หุงฟืนเนอะพี่น้อง ข้าวหุงฟืน
ขอบคุณค่ะ
ปลาแขยงเขาใส่ อะไรล่ะใส่ เขาเรียกว่าอะไร ข่าย
รอบหรือเปล่า
ใส่รอบใส่ข่ายใส่รอบ ฝนตกทั้งคืนเลยน้ำมาพี่น้องได้กินปลาแขยงไข่เต็มท้องเลย
ลูกจะตัด
หาข้าวมากินด้วยกันเด้อพี่น้อง หวานเจี๊ยบ ดอกกระเจียวก็ปลูกเองพี่น้อง ในสวนก็มีของกินของ อาหารการกิน หลายอย่างอยู่
กระเจียวเริ่มสุก
กระเจียวก็ปลูกไว้กินเด้อพี่น้อง5 กอ 10 กอก็พอได้กินนะปีนึง
โอเคสองมือ
สองมือเลย
กินยาก
หน่อไม้ดองก็ทำเองเด้อพี่น้อง
กล้องหุงข้าว แล้วก็แค่นี้ สองคนจิละ เราเห็นใช่ไหมคะ เนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนก็มี วันนี้สงสัยจะไม่แดดนะพี่น้องครึ้มทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้อง น่าจะตกทั่วนะ ปลาสดๆเลยพี่น้องได้มา ตอนเช้าๆนี่เลย กับน้ำร้อนๆพี่น้อง
แบบไหน
ในหม้อก็ยังมีอยู่นะเดี๋ยว ตักเพิ่มสักหน่อยนะพี่น้อง ในบ้านกลัวจะไม่อิ่ม
หม้อแบบสี
หม้อครัว ฟืนเด้อพี่น้องเตาฟืน เก็บเลย
ขึ้นอยู่ครึ่งไร่ครึ่งไม้ ช่วงนี้เผาถ่านไม่ได้ฝนตก
อยู่บ้านสวนเด้อพี่น้อง ข้าวก็จะประมาณนี้แหละได้ปูได้ปลามาเราก็มาทำกินกัน หน่อไม้ อาหารหลัก ปลาแขยงไข่ทุกตัวเลยพี่น้อง มันเยอะเด้อพี่น้อง มันก็เหลือไปวางไข่อยู่ดอกมันก็เหลือไปออกลูกอยู่
เวลาฝนตกน้ำมาเสียงเหมือนมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ใครที่อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็จะรู้นะพี่น้องเวลา น้ำมาใหม่ๆเนาะ ปลาขาวปลาแขยงมันจะขึ้นมาวางไข่ กลางคืนนี่เสียงร้องเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้กินทั้งปี ชายหิวข้าวแล้ว
แต่ก่อนไม่มีเพื่อนกินเลยไม่หิว เลยไม่มีมาอยู่ประจำ
มันเป็นของคู่กันเนาะ แกงปลากับหน่อไม้ดองนะปลาแขยงเนี่ย มันน่าจะเป็นของคู่กันเนาะ อร่อยมันจะอร่อยพอดีพี่น้อง
อยู่ที่คนทำนะ
เนี่ยหรือว่าอยู่ที่ฝีมือ <laughs> เนี่ยพี่น้อง ไข่ทุกตัวเลย
เป็นไหมคะ
พอแล้ว เติมเลยไหมล่ะข้าว พอแล้วเลย กินแล้ว จะได้พอ วันนี้
พอแล้วเหรอเวลา
พอแล้วพอแล้ว วันนี้ก็ได้แกงเนาะพี่น้อง แกงหน่อไม้ดองใส่ปลาแขยงไข่
เดี๋ยวไปกินตอนเย็น
ว่ากินฝากพี่ฝากน้อง ใครมีกับข้าวอร่อยอร่อยก็มาหามากินด้วยกันเด้อพี่น้อง
ไปกินตอนเย็น
ตัวใหญ่ๆไข่ๆเลย ดูคลิปแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน
เต็มเลย
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ